อันนี้แม่พากำลัง
มาให้หนู
ทำกับข้าวอยู่เอาถือไปฮะเบิ้งเด้อบอกแม่พาเห็นหยัง
เอออย่ามาใกล้
โอ้ก็ได้
อธิบายน้ำอย่าไปกดกดแล้ว
กำลังเอาหมูใส่ถ้วยอยู่นะครับ
แต่เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อยเออ
โอ้โห
เป็นไง
เฮ็ดอย่างสวยเลย
เฮ็ดอย่างสวยเลยอะไรสวย
หมู
อย่างสวย
อ่าถ่ายดีๆถ่ายดีๆอธิบายด้วย
โอ้โหหมูดูทอนนี้ยังทอดไม่หนูหมูหมูสองตัวนี้ยังทอดไม่ไม่ยังไม่สุก
หมูตัวนี้
ก็เลย
โอ้นี่เป็นอาหารเย็นของเราเย็นนี้นะครับ
เย็นนี้เราจะกินไก่ทอดกันนะครับ
ซี่โครงหมูทอดนะครับสูตรฝีมือของแม่พา
ง่ายมากเรียกกันนึงเรียกเพชรไปอ่ะ
น้องเจบอกอีกอันหนึ่งเห็ดเผ็ดบ่อันนี้อยู่ในหม้อแล้วนะครับ
ไอ้ว่าอย่า
โอ้
อภัยยังอ
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังอย่าไปดึงลงมามันจะโดนกับข้าว
มาเอากับเขาไปวางไว้
น้องเอ็มเจ
ไม่ปาดีแล้ว
ว้าวหมูทอด
ทำที่สีงานง่ายนะ
หมูทอดเคลือบช็อกโกแลต
ไอ้คุณหมูนี่แหละ
หมูทอดเคลือบช็อกโกแลต
เอ็มเจนี่มันชอบเล่นปลาหมมันคันนะน่ะ
อาหารแก้โควิด
เอานมจีนตากแดด
ฮะ
จีนที่เหลือเอาไปตาก
เอามาทำอะไร
ตากแดด
น้ำจีนตากไว้แกงอ่ะ
อย่าไปไว้แกงปลากระป๋อง
จีนตากไว้แกงเนาะนี่ของชอบเขาโทรศัพท์
เอออันนี้สู้ตายเขาเปิดแค่ไหนกูก็ไม่หวั่น
<laughs> แมวเหมียวแมวเหมียวนาโอก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ที่บ้านวันนี้วันอาทิตย์งดการท่องเที่ยวณสถานที่ที่มีคนเยอะๆกักตัวอยู่บ้านนะครับช่วยชาติ
ช่วยคุณหมอ
<laughs> ช่วยคุณหมอช่วยชาติช่วยคุณหมอ คลิปจะลงก็ไม่มี <laughs> กักตัวช่วยชาติ ทรงผมนี่ไม่ต้องถามนะว่าใครตัดให้ ชายชายใหญ่เป็นคนตัดให้ <laughs> ชายใหญ่ครับ นอนเปรอยู่ โนนชายใหญ่ วันนี้เป็นช่างตัดผมให้พ่อ เป็นไงแม่พา นอนทั้งวัน
ในบ้านทุกทุกท่าน
ฮะ แม่พานอนทั้งวัน
ทุกคนเมื่อยบ้านทุกทุกท่าน
เนี่ยทุกคนเมื่อยบ่ทุกทุกท่านเอ็มเจเมื่อยบ่
เจละเมื่อยสุดๆ
เจเมื่อยสุดๆ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเอ็มเจบอก
มาเล่นผ้าห่มอีกแล้ว
ทุกคน ฮ่าฮ่าผู้ใดขวดไปขายหลายๆสิได้เงินมาหลายๆทุกคนนั่นก็สิรวย
อืม อืม
นะ
เอาขวดไปขายมันบ่
เออ
<laughs> เก็บขวดขาย อยู่บ้านจนขาว
เอาก้อนเข่าออกแน่ทุกท่าน
เดี๋ยวตกดิ
เอากล้องเขาออกแน่ฝึกขัน หมูทอด
โอ้โห
หมูทอดแม่พา ปาดโท ซี่โครงหมู ดูซี่โครงหมู
แค่ไม่ใช้เงินกี่บาทนะมัน
อะไร
น้ำวันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทตำป่าเท่าไหร่นะตอนนั้นที่ซื้อ
ไหน
ตำป่าอยู่ขอนแก่น
สี่สิบบาท
ไม่ต่ำกว่าร้อยอะวันนี้อะ
ใคร
ไอ้แพทมันซื้อกิน
โอ้มันไม่เคยขาดร้อยหรอกไอ้แพทนะ
ถามว่าสถานการณ์อะไรเงี้ย
ใช้เงินระเบิดระเบ้อเลย
แพทแม่เขาอยู่เยอรมัน
เราไปใช้เงินเขาไม่ได้หรอก
<laughs>
แม่มันส่งเงินมาหรือยังเดือนนี้
ยานั่นแล้วเป็นคน กรอกหมูให้
แม่ช่วงนี้มีอาหารอยู่
กินอยู่
หาอยู่หากิน ดีนะเอา เอ็ม เจ มา เอ็ม เจ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
มีผู้ช่วย ผู้ช่วยกินก็มาอยู่นี่แล้วใช่ไหมเจหันมาสิ ผู้ช่วยกิน <laughs> ไม่คิดถึงย่าเลยเหรอคิดถึงไหมย่า
เจไม่ใช่ธรรมดาได้ตัว
อะ โอ้นอนสบายแท้ ซี่โครงหมูทอดละอาหารเย็นนะโอวันนี้
ง่ายๆ ไม่ได้ไปตลาดไม่ต้องไป มาม่าปลากระป๋องเพียบ
มาม่าปลากระป๋อง อาหาร รสเด็ดแล้ว
จะตำถั่วป่ะล่ะ
ตำถั่ว
จะตำใช่ไหม
ตำก็ตำเดี๋ยวให้ชายออมตำ ชายออมตำถั่วไหม เดี๋ยวจะให้ชายออมเป็นพรีเซนเตอร์ตำถั่วหน่อย
เนี่ยจะสุกแล้วเนี่ยจะได้ตำพริกเลย
วันนี้เป็นช่างตัดผม
จะสุกแล้วเนี่ย
สูตรชายออมตำถั่ว จัดเลยชายออม หนึ่งครก
ออม พ่อมาขอให้ตำถั่ว โชว์ฝีมือหน่อย
วันนี้จะชิมฝีมือทอดหมูของแม่พาแล้วก็จะ ตำถั่วของชายออม ส่วนชายเอ็มนี่แผนกชิม
นอนกิน
มีแผนกชิมอยู่
ไป
หมูทอด ซี่โครงหมูทอด ซี่โครงเปิดให้พออัดอัดวิดีโอก่อน
เออ ก็ฉัน คือ
แม่พากำลังทำอยู่
ของคือ
ถั่วล้างก่อนเด้ ถั่วล้างก่อนนะ
ไปยืนรับคนไปยืนรับคนไปยืนรับ ตัวนั้นก็นั่นแม่
หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
ทอดปลาอีกไหม
หมดแล้วไม่เอาแล้วเอาหมด
พอแล้ว สองถ้วยแล้วนะครับ หมูทอด
ไฟท่วมเต็มที่ครับ
ไฟท่วมเต็มที่หมูทอดหมูทอดกระเทียม
อุ่นน้ำ
ไอ้บ้าน
น้ำแกงก่อน
เผาเผาศพหมูทอดนะครับ
โอ
หมูทอดตายนะครับ
้ หมูทอด
ตำ
ไใหญ่ ชายออม
ชื่นใจไหมนะแม่ เย็นชื่นใจ เฮ็ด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 
ชายออมใส่เครื่องก่อนเลย แล้วค่อยใส่ถั่วทีหลังนะครับ จะดูวิธีการตำของชายออม
ก็มาต้องไทยด้วย
ฮะ
มาต้องไทยด้วย
นี่ไง
ไทยทำไม
จะดูวิธีการตำของชายออมก่อน
ตำใส่เครื่องของตำถั่วแหลกได้ไง
ก็บอกแล้วจะให้นายตำทำไม มันไม่ตำไม่เป็น
ถั่วฝักยาวนะครับกำละสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาดูตอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไง หน้าตาของตำถั่วชายออมนะครับและตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลงมือชิมนะครับนี่ตำถั่วชายใหญ่เนาะ
ยุง ยุงก็เริ่มมาแล้ว
อันนี้ทอดหมูแม่พาชายเล็กชายเล็กมานี่ชายเล็กนอนดูโทรศัพท์อยู่ <laughs> เป็นไงแม่พาตำถั่วชายใหญ่เดี๋ยวนาโอจะชิมดูก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างนะอืมอร่อย <laughs> เข้าท่าเข้าท่าคืออะไรบ้านเปิดร้านได้อยู่เมนูอยู่บ้านช่วงเย็นครับไม่ได้ไปไหนอยู่ทั้งวันเลยวันนี้นอนเปลเอ็มเจเอ็มเจโอ้ไม่สนใจเลยเอ็มเจเดี๋ยวโอจะปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันอายกินเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่สิ
อายกินนะฝีมือใช่ไง